กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ไปดูคอมเมนต์ผู้ชมบางท่านที่ส่งเข้ามาน่าสนใจคุณณัฐวุฒิบอกว่าควรจะต้องเปิด
ค่ะ อือฮึ ๆ
โอ ที พี ทุกกรณีในการซื้อสินค้าต่างๆ แล้วการซื้อติดต่อกันในเวลาไม่กี่วินาทีควรจะต้องยกเลิกอัตโนมัติให้ทิ้งเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะครับ อันนี้เป็นข้อเสนอที่หลายคนพูดถึงนะ แต่ว่าอย่างที่บอกเรื่องของ โอ ที พี เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการส่ง เอส เอ็ม เอส เอ่อในหลายประเทศไม่ได้บังคับตรงส่วนนี้ ผมยกตัวอย่างกรณีการเอาบัตรเครดิตบัตรเดบิตไปผูกกับการซื้อบริการใน Apple หรือว่า Google ผูกครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องใช้ โอ ที พี ครับ บางท่านที่ตั้งไว้ว่าไม่ต้องใส่ password ด้วยซ้ำเนี่ยกดซื้อแล้วมันตัดเงินเลยก็เป็นประเด็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องไปคุยกันว่าสุดท้ายแล้วจะทำอย่างไรในกรณีแบบนี้ แต่ดีที่สุด เอ่อ ไม่ว่าจะสะดวกสบายแค่ไหน ความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นตามมา ถ้าจะใช้ก็ต้องรู้เท่าทันด้วยครับ
คือถ้าจะเอาแบบเร็วขี้เกียจกดนั่นโน่นนี่กดปุ๊บสั่งปั๊บซื้อปั๊บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณโก้
อ่า ใช่ใช่ใช่
ยากจังอ่ะมาดูข่าวนี้กันบ้างค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ศาลอุทธรณ์ค่ะมีการพิจารณาคดีอันนี้เป็นคดีกบฏเลยนะคะของการชุมนุมของกลุ่มกปปสนะคะก็มีผู้ยื่นฟ้องผู้ถูกฟ้องก็คือคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมเป็นแกนนำกปปส คุณสกลธีพัทยกุลอดีตสสกทมที่ไปร่วมชุมนุมอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์อดีต อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าแล้วก็เป็นอดีตประธานสปชด้วยรวมถึงคนที่สี่ก็คืออาจารย์เสรีวงษ์มณฑานักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนนะคะทั้งหมดเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ค่ะความผิดก็คือร่วมกันเป็นกบฏ กระทำปรากฏแก่ผู้อื่นด้วยวาจาหรือวิธีการที่ไม่ใช่เป็นการกระทำด้วยความมุ่งหมายตามรัฐธรรมนูญที่ทำให้เกิดความปั่นป่วน ในราชอาณาจักรโดนอ้างยี่ซ่องโจรด้วยนะคะมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านในเมืองโดยมีอาวุธโดยเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้สั่งการเจ้าพนักงานให้เลิกก็ไม่เลิกยุยงให้มีการหยุดงานร่วมกันปิดงานงดจ้างเพื่อบังคับรัฐแล้วก็มีเรื่องของการบุกรุกด้วยนะคะมีกฎหมายหลายการหลายวาระหนึ่งในนั้นเนี่ยรวมถึงเรื่องของการร่วมกันขัดขวางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ขัดขวางการปฏิบัติงานของกกต.อันนี้เป็นความผิดว่าด้วยพรบการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวนะคะ โดยสำนวนคดีกปปสชุดแรกนี้เนี่ยอัยการยื่นฟ้องตั้งแต่ปีห้าเจ็ดค่ะกรณีที่ไปชุมนุมกันที่มีนายสุเทพเนี่ยเป็นผู้นำการชุมนุมขับไล่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ห้าหก จนถึงจนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ห้าเจ็ด นะคะตอนนั้นก็คือมีการพาผู้ชุมนุมไปปิดสถานที่ราชการหลายแห่งมีการขัดขวางการเลือกตั้ง ซึ่งท้ายคำฟ้องอัยการโจทก์เนี่ยยังได้ขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของจำเลยด้วยมีกำหนด ห้า ปีค่ะ ขณะที่จำเลยทั้งสี่เนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ตั้งทนายความมาสู้คดีนะคะระหว่างพิจารณาคดีจำเลยทั้งสี่ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาก็เริ่มสืบพยานกันมาตั้งแต่ปีห้าแปดถึงปีหกสองอะค่ะ คดีนี้เนี่ยศาลชั้นต้นพิพากษาไปเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสอง นะคะตอนนั้นคือยกฟ้องค่ะคือพิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยพยานหลักฐานที่โจทก์และจำเลยนำมาสืบล้างแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานที่อัยการโจทก์นำสืบรับฟังได้เพียงแค่ว่าทั้งสี่คนเนี่ยเข้าร่วมการชุมนุมแต่ไม่ได้เป็นแกนนำที่สั่งให้ผู้ชุมนุมหรือขึ้นปราศัยแล้วสั่งให้มีการกระทำความรุนแรงโดยการชุมนุมของกปปสเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเอาไว้แล้วนะคะ ว่าการชุมนุมเนี่ยสืบเนื่องจากการแสดงความคิดเห็นอันนี้เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญในมาตรา หกสิบสาม ซึ่งทำได้เนื่องจากว่าตอนนั้นคัดค้านการออกกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วก็ไม่พอใจการบริหารราชการของรัฐบาลขณะนั้น พยานหลักฐานที่เอามาสืบเนี่ยจึงยังไม่พอฟังได้ว่าจำเลยทั้งสี่มีความผิดตอนนั้นศาลชั้นต้นเนี่ยยกฟ้องไปค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เป็นศาลอุทธรณ์ทั้งสี่ก็เดินทางมานะคะซึ่งมีแกนนำหลายท่านเนี่ยเดินทางเข้ามาให้กำลังใจด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณถาวรเสนเนียม คุณสกลทีคุณณัฐพลทีปสุวรรณเองก็มาให้กำลังใจด้วย โดยก่อนจะเข้าฟังคำพิพากษาเนี่ยนายสุเทพเปิดเผยว่าวันนี้ก็มาให้กำลังใจทั้งสี่คนแล้วก็พร้อมจะน้อมรับฟังคำพิพากษาของศาลแม้ว่าจะเป็นศาลใดก็ตามนะคะก็เชื่อว่าการตัดสินเป็นไปตามหลักของกระบวนการยุติธรรมทีนี้ในส่วนคดีกบฏของของคุณสุเทพเองเนี่ยนะก็เตรียมยื่นอุทธรณ์เดือนพฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ ต่อมาศาลมีการอ่านคำพิพากษานะคะเป็นศาลอุทธรณ์พิเคราะห์อย่างนี้นะคะว่าคดีนี้โจทก์เป็นเจ้าหน้าที่ก็ตามข่าวเกี่ยวกับการชุมนุมกัน ซึ่งในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปที่กรมประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ มีการเบิกความค่ะเกี่ยวเนื่องกับการปราศัยรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลาดพร้าวก็เบิกความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เขาไปชุมนุมปิดล้อมบ้านพักของอดีตนายกด้วยนะคะ โจทก์ฟ้องเห็นว่าจำเลยทั้งสี่ร่วมกับนายสุเทพและพวกอีกหลายคนมั่วสุมแล้วก็มีการแบ่งกันทำหน้าที่นะคะ ซึ่ง พยานโจทก์ยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นแกนนำและนำผู้ชุมนุมโดยฟังได้เพียงแค่ว่าจำเลยที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชุมนุมยังไม่ได้มีหลักฐานสนับสนุนว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นแกนนำหรือไม่ ส่วนจำเลยที่สองเนี่ยมีพยานหลักฐานฟังไม่ได้ตามที่อ้างว่าเป็นแกนนำนำผู้ชุมนุมไปที่กองบัญชาการกองทัพไทยคือต้องบอกแบบนี้แต่ละคนเนี่ยก็จะมีต่างกรรมต่างวาระกันไปว่าเอ๊ะเขาว่ากันว่าจำเลยแต่ละคนนำผู้ชุมนุมไปที่นั่นที่โน่นที่นี่หรือเปล่าอย่างจำเลยที่สองเนี่ยเอ่อยังไม่มีหลักฐานนะคะว่านำไปที่กองบัญชาการกองทัพไทยและ ดี เอส ไอ หรือสถานที่ราชการอีกหลายแห่งแล้วก็ไม่ได้เข้าไปในอาคารของปปช.หรือว่ามีส่วนรู้เห็นในการใช้โซ่ไปคล้องกุญแจด้วย ส่วนจำเลยที่สามก็ยังถือไม่ได้ค่ะว่าไปกล่าวปราศัยยุยงหรือปลุกปลั่นให้ผู้ชุมนุมทำผิดแต่อย่างใด จำเลยที่สี่ก็ยังไม่พอฟังได้ว่าเป็นแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมอันนี้เขาบันทึกตามคำถอดเทปการปราศัยของนายสุเทพที่กล่าวปราศัยระบุชื่อแนะนำตัวจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม เท่านั้นไม่ได้บอกว่าเป็นสมาชิกเป็นกรรมการหรือเป็นแกนนำแต่ประการใดแต่ทีนี้ก็มีการสืบต่อนะคะ ว่าในส่วนของจำเลยที่หนึ่งและสองเนี่ยมีการเข้าไปในสถานที่ต่างๆแต่ว่าเข้าไปโดยที่ได้รับความยินยอมจากผู้ครอบครองสถานที่นั้นๆแล้วไปคุยเจรจาไม่ได้เข้าไปโดยพลการหรือไม่ได้รับความยินยอมก่อนส่วนจำเลยที่สามและสี่เนี่ยไม่ปรากฏค่ะว่าเข้าไปในสถานที่ใดๆอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นความผิดฐานบุกรุกทั้งสี่ไม่เข้า ทีนี้ส่วนความผิดร่วมกันขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.นะคะ ตรงนี้เนี่ย ในส่วนของการร่วมกันทำการใดๆโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อไม่ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถไปใช้สิทธิ์ได้จากการเดินทางไปชุมนุมที่โรงเรียนสุโขทัยแล้วก็สำนักงานเขตดุสิตที่เป็นหน่วยเลือกตั้งครั้งนั้นเมื่อปีห้าเจ็ด ตรงนี้ค่ะสืบความฟังได้ว่านายสนธิญาณจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไปพร้อมผู้ชุมนุมที่หน่วยเลือกตั้งดังกล่าวจริง ซึ่งผู้ชุมนุมไม่ได้นำสืบปฏิเสธนะคะว่าไม่ใช่เป็นผู้ ไม่ใช่เป็นผู้ร่วมกลุ่มตัวแทนเจรจาหากจำเลยไม่ได้เป็นผู้ร่วมชุมนุมก็คงไม่ได้เข้าเป็นผู้ร่วมเจรจาดังกล่าวนะคะ ส่วนจำเลยที่หนึ่งถึงสองขออภัยสองถึงสี่เนี่ย โจทก์ไม่ได้สืบว่าร่วมเดินทางไปกับนายสนธิยาหรือไม่จึงไม่มีความผิดเพราะฉะนั้นอุทธรณ์โจทก์ฟังขึ้นบางส่วนก็เลยแก้ค่ะแก้คำพิพากษาในส่วนของจำเลยที่หนึ่งคือนายสนธิยาเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภานะคะมาตราเจ็ดสิบหกและหนึ่งร้อยห้าสิบสองวรรคหนึ่งประกอบกับกระบวนประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามจำคุกหนึ่งปีแต่ทีนี้การนำสืบเนี่ยการให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษนะคะเหลือจำคุก แปดเดือนแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายสนธิญาณห้าปีนอกนั้นก็คือเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นก็คือสรุปคุณสนธิญาณเนี่ยแกผิดตรงที่แกไปที่หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนสุโขทัยตรงนั้นนะคะถือเป็นการขัดขวางการเลือกตั้งศาลก็พิพากษาเอาไว้ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ย หลังจากฟังคำพิพากษาเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยทนายความก็ไปยื่นตอนแรกเนี่ยเขายื่นหลักทรัพย์ว่ากันว่าเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทนะคุณโก้ขอปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อจะได้ไปสู้ฎีกาแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวได้แต่ว่าตีราคา หกแสน บาทแต่ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขใดๆนะคะเจ้าตัวก็เลยบอกว่าเออก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามขั้นตอนหลักฐานก็สู้กันไปนะคะผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วคุณสนธิญาณจะมีแนวทางยังไงคุณสนธิญาณบอกว่าเราปฏิเสธมาโดยตลอดอยู่แล้วก็ถือเป็นพยานหลักฐานที่ต้องสู้กันต่อไปนะคะจากนี้จะได้นำคำพิพากษาศาลชั้นต้นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยมาศึกษาเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับปิดท้ายอีกคดีหนึ่งนะครับกรณีของคุณไพบูลย์นิติตะวันเรื่องของสมาชิกภาพสสตอนย้ายพรรคเนี่ยจะผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรเมื่อวานนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังนะครับกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องสสหกสิบคนให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสองว่าสมาชิกภาพสสของนายไพบูลย์นิติตะวันสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บสิบประกอบมาตราเก้าสิบมาตราเก้าสิบเอ็ดวรรคหนึ่งวงเล็บห้าหรือไม่จากกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปและสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนปฏิรูปไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหลังจากที่พรรคประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง ทั้งที่ยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปอยู่จนกว่าการชำระบัญชีจะแล้วเสร็จและมิได้เป็นผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อสสของพลังประชารัฐที่ยื่นต่อกกต.ก่อนปิดการรับสมัครจะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายไพบูลย์นิติตะวันไม่สิ้นสุดสมาชิกภาพตามที่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บสิบประกอบมาตราเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดวรรคหนึ่งวงเล็บห้า เนื่องจากการสิ้นสภาพของพรรคประชาชนปฏิรูปเป็นไปตามขั้นตอนและกระบวนการของข้อบังคับพรรคตามที่กำหนดและกกต.พิจารณาแล้วมีมติเอกฉันท์ให้สิ้นสภาพประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วจึงเป็นไปด้วยชอบส่วนนายไพบูลย์นิติตะวันไปเข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอื่นคือพลังประชารัฐภายในหกสิบวันนับแต่พรรคการเมืองสิ้นสภาพก็ถือว่าเป็นไปโดยชอบตามกฎหมายนะครับ ในประเด็นนี้ในข่าวปนคนคนปนข่าววันนี้เขียนหัวข้อไว้ไพบูลย์โมเดลเผาบ้านตัวเองแล้วไปอยู่บ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าทำได้ไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็จะไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็มีบทวิเคราะห์ในช่วงท้ายบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญให้เหตุผลว่าจากการตรวจสอบมติการสิ้นสภาพการเป็นพรรคการเมืองของพรรคประชาชนปฏิรูปพบว่าเป็นไปตามข้อบังคับพรรคและตามพรบพรรคการเมืองที่อ้างว่าการมีมติให้พรรคประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพนั้นมีวาระซ่อนเร้นไม่พบว่ามีพยานหลักฐานสนับสนุนตามที่กล่าวอ้างครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ
และเมื่อพรรคประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพการเป็นพรรคการเมืองไพบูลย์ซึ่งเป็นสสย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญในการจะหาพรรคอื่นสังกัดภายในหกสิบวัน
อืม
ส่วนที่อ้างว่าไม่ได้เป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐมาก่อนศาลเห็นว่ามาตราเก้าสิบเนี่ยกำหนดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจัดทำบัญชีรายชื่อและการได้มาซึ่งสส โดยมีวัตถุประสงค์ใช้บังคับการเลือกตั้งซึ่งเป็นคนละวัตถุประสงค์กับมาตราเก้าสิบเอ็ดวรรคหนึ่งวรรคสี่ที่จะเกิดขึ้นได้หลังได้รับการเลือกตั้งแล้วดังนั้นก็เลยบอกว่าการย้ายพรรคของคุณไพบูลย์นั้นไม่มีปัญหานะครับอย่างไรก็ตามในช่วงท้ายเนี่ยข่าวปนคนบอกว่าไพบูลย์โมเดลอาจจะใช้ไม่ได้กับการเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วล่ะเพราะบัตรเลือกตั้งกลับไปใช้สองใบและจะมีการคำนวณคะแนนเฉลี่ยของสสบัญชีรายชื่อเหมือนปีสองพันห้าร้อยหห้าสิบ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของพรรคเล็กพรรคพรรคปัดเศษก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากขึ้นนั่นเองครับ
คือมันมีการตั้งข้อสังเกตไงคุณโก้ว่าอ้าวถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาไม่ได้เลือกเพราะว่าคุณจะไปเป็นพรรคพลังประชารัฐนึกออกไหมเขาเลือกเพราะว่ามันมีความเป็นพรรคพรรคพรรคประชาชนปฏิรูปก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นมันคือไม่ใช่เจตนารมณ์ของประชาชนหรือไม่อย่างไรแล้วบางคนมองว่าเอ๊ะมันเป็นวิธีการของพรรคนอมินีหรือไม่อย่างไรด้วยซ้ำไปอันนี้เราก็ไม่ได้ก้าวล่วงแต่ว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตกันนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ อืม ครับ ครับ
อืมอ่ะว่ากันไปแล้วกัน
อ่ะปิดท้ายนะครับตัวเลขเช้าวันนี้มาแล้วหายป่วย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติม
ค่ะ
เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คนเสียชีวิตเพิ่ม
อือฮึ
เจ็ดสิบสาม คนด้วยกันครับ
ค่ะเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเชื้อลงปอดเนี่ยยังเป็นได้อยู่นะอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยดิฉันไม่เคยดูรายการนะคะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นพิธีกรนะรายการเฮฮาภาษาตุ๊ดคุณเบิร์ตนะคะเจ้าตัวเนี่ยฉีดแอสตราเซเนกาไปแล้ว
ครับ อืม
เออดิฉันไม่แน่ใจนะบางรายงานก็บอกว่าสองเข็มไปแล้วแต่บางรายงานก็ไม่ได้บอกว่ากี่เข็มนะคะเจ้าตัวเนี่ยเชื้อลงปอดคือฉีดแอสตราแล้วไข้ขึ้นคุณโก้แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็คือติดเชื้อโควิดแล้วปรากฏว่าเชื้อลงปอดแต่ทีนี้ก็ต้องไปดูด้วยว่าเจ้าตัวมีโรคประจำตัวประกอบด้วยหรือไม่อย่างไรยังคงต้องมาตรฐานสูงการ์ดยังต้องสูงกันอยู่นะคะคงเริ่มหยุดกันแล้ววันนี้เดินทางไปเที่ยวด้วยความระมัดระวังแล้วก็กลับมาด้วยความปลอดภัยแต่พรุ่งนี้เรายังเจอกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ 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 ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะ
อ่ะหมดเวลาของรายการ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ